สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้พบกันในยามเย็นนะครับของวันศุกร์ที่สิบเจ็ดนะครับเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้พอดีมา เอาควายเข้าคอกนะครับนี่ เจ้าขวัญใจนะครับแล้วก็แม่เขานะครับ พอดีบังเอิญเดินมานะครับเจอ ต้นกระเจียวนะครับกระเจียวดอกกระเจียวนะครับก็เลยจะพาทุกท่านมาชมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวกลับกล้องสักครู่นะครับ นี่ครับบรรยากาศของสวนตอนยามเย็นนะครับ บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับมาเจอต้น ต้นเขาครับต้นกระเจียวนะครับนี่นี่ นี่ครับต้นกระเจียวนะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับ นี่ครับกำลัง ผลิมานะครับเนี่ยนะครับกระเจียว นะครับ แล้วก็นี่ครับดอกกระเจียวครับท่านผู้ชมนี่นะครับ อันนี้ดอกนี้แก่แล้วฮะท่านผู้ชมนะครับ นี่แก่แล้วนะครับนี่นี่นี่ ดอกสีขาวๆนะครับเดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะฮะ เอาไว้จิ้มกับน้ำพริกเนี่ยยังแซ่บเลยครับเนี่ย เนี่ยอ๊บนี่ครับนี่ได้แล้วนะครับนี่ เอา นี่ครับ ดอกกระเจียวครับเนี่ยในสวนใจสั่งมานะครับนี่ นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมดอกสวยมากเลยครับ นี่เก็บดอกกระเจียวนะครับไปไปกินกับน้ำพริกนี่ นะครับ ก็ปลูกไว้ได้ปีสองปีแล้วท่านผู้ชมนะครับนี่ นะครับนี่นี่เขากำลัง งอกออกมานะครับโอ้นี่นี่ครับนี่ นี่ครับนี่อีก กอหนึ่งครับนี่นี่ นะครับท่านผู้ชมสวยมากเลยครับ นี่อึ๊บนี่ครับโอ้ใหญ่มากเลยครับนี่ นะครับ ก็ถ้าท่านมีสวนนะครับก็สามารถที่จะ เอามาปลูกนะครับไว้ ไว้ไว้ทานนะครับในครัวเรือนได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่อันนี้เจ้าพี่ของขวัญใจ นะครับนี่ นะครับ อันนี้กระเจียวป่านะครับท่านผู้ชมกระเจียวป่านะครับก็สามารถที่จะ ทำเป็นรายได้ได้ครับนี่ท่านผู้ชมนี่ครับนี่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 ครับทางนู้นด้วยนี่ นี่ครับดูดูดูงอกสวยงามมาก นี่เดี๋ยวเก็บให้ดูนี่ นี่ครับนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่นี่ อึ๊บนี่นี่ครับสวยงามมาก นะครับ นะครับนี่นี่ นะครับอันนี้ต้นเขากำลังงอกมาครับเนี่ย นี่นี่ครับกำลังบานนะครับ นี่ นะครับก็ได้กินนะครับท่านผู้ชม นี่นี่ครับนี่นี่นะครับ นี่อันนี้ก็นิดเดียวนะครับ นะครับ ก็ปลูกไว้บนคันนานะครับท่านผู้ชม คันดินของเรานะครับของสวนก็อยู่ที่ประมาณสามเมตรนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้นะครับแล้วก็ปลูก ต้นกระเจียวนะครับป่านะครับไว้ทานได้ นะครับนี่ผลผลิตของวันนี้นะครับ นะครับนี่ได้หนึ่งกรัมครับนี่ ทานกับน้ำพริกนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ ครับอ้นว่าไง เอานู่นให้กินยาน้ำนู่นนะ